มาเรื่องนะครับเพื่อนๆ ถ้าผมจะบอกว่ามาเลเซียเนี่ยคือจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆนะครับที่จะเปลี่ยนอำนาจระหว่างจีนกับอเมริกาให้พลิกล็อกเลยก็ได้ ทำไมมาเลเซียจึงเป็นจุดสำคัญขนาดนั้น แล้วเขาจะเลือกใครเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ชวนคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับการที่แบบพญาอินทรีอเมริกานะครับกับพญามังกรจีนเนี่ยกำลังคำรามใส่กันกลางเวทีโลกครับแต่ดูเหมือนครับว่าคนที่นั่งไขว่ห้างและประโยชน์จากฝั่งนี้เต็มๆก็คือทางมาเลเซียนั่นเองต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในประเทศที่หลายคนมองข้ามนะครับแต่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งทั้งจีนทั้งอเมริกาก็รู้ดีว่าถ้าใครเนี่ยครับได้มาเลเซียเข้ามาในทีมเนี่ยอาจจะชนะไปเลยก็ได้ทำไมเสือสองตัวถึงต้องการมาเลเซียเดี๋ยวคลิปเล่าให้ฟังครับต้องขอปูภาพใหญ่แบบนี้กันก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยอเมริกากับจีนนะครับเขาไม่ได้ทำสงครามแค่การค้าอย่างเดียวนะครับเขาเนี่ยตั้งกำแพงภาษีใส่การซัดกันนัวซึ่งมันกำลังลุกลามไปยังเรื่องของสงครามด้านเทคโนโลยีนะครับเป็นสงครามการต่อสู้เพื่อแย่งชิงเจ้าแห่งอนาคตเลยก็ว่าได้ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้นะครับทำให้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ทั่วโลกเนี่ยนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว เพราะแต่ก่อนนะครับโลกของเราเนี่ยนะมีห่วงโซ่การผลิต supply chain เนี่ยเหมือนกับเส้นเลือดใหญ่เส้นเดียวนะครับแต่พอวันนี้เนี่ยสองฝั่งเนี่ยเริ่มแตกคอกันครับเส้นเลือดเนี้มันเลยเหมือนจะแตกทั้งสองฝั่งเหมือนเช่นเดียวกันเหมือนกับเมื่อก่อนมันมีโรงครัวใหญ่อยู่ที่เดียวคือที่จีนนะครับทุกคนเนี่ยสั่งอาหารที่จีนหมดจีนก็ส่งขายไปทั่วทุกที่ของโลกสะดวกมากสบายมากต้นทุนถูกนะฮะแต่จู่ๆนะครับเจ้าของตึกอย่างอเมริกานะครับกลับทะเลาะกับเจ้าของครัวอย่างเช่นจีนครับทะเลาะกันใหญ่โตเลยจะตัดน้ำตัดไฟกันทำให้ลูกค้าคนอื่นๆเนี่ยก็ต้องหนีตายกันสิครับต้องรีบหาร้านใหม่ๆที่แบบไว้ใจได้นะครับเพื่อไม่ให้โดนลูกหลงไปด้วยโปรแกรมนี้เรียกว่า de-risking หรือว่าการกระจายเพื่อลดความเสี่ยงนั่นเองบริษัทต่างๆนะครับเริ่มใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า China plus one นะครับคือต้องมีฐานการผลิตอีกหนึ่งแห่งนะครับนอกเหนือจากจีนครับและล่าสุดนะครับมาเลเซียนี่แหละกลายเป็นร้านอาหารห้าดาวที่หลายคนเนี่ยก็วิ่งมองหาครับคำถามว่าทำไมต้องเป็นมาเลเซียด้วยครับประเทศนี้เนี่ยมีดีอะไรนะครับทำให้พญามังกรพญาอินทรีเนี่ยนะครับต้องแย่งกันขนาดนี้คำตอบอยู่ที่สามเสาด้วยกันและสามเสานี้เนี่ยมาเลเซียเนี่ยคุมเอาไว้อยู่ทั้งหมดเลยครับเสาอันแรกนะครับก็คือทำเลทองคำคอขวดของโลกครับผมกำลังพูดถึงตัวช่องแคบมะละกานั่นเองครับช่องแคบมะละกาเนี่ยนะครับไม่ใช่ทางผ่านของเรือธรรมดาครับแต่มันคือเส้นเลือดแดงใหญ่ของเศรษฐกิจโลกเลยก็ว่าได้ เป็นเส้นทางเดินเรือที่สั้นที่สุดนะครับที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้อย่างเดียวนะครับมีเรือกว่า เก้าหมื่น ลำต่อปีครับคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลกต้องผ่านช่องแคบตรงนี้ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าสำหรับจีนแล้วนะครับช่องแคบนี้คือเส้นของชีวิตเลยครับเพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันดิบที่จีนนำเข้ามานะครับต้องผ่านช่องแคบทางนี้ครับเรียกว่าถ้ามาเลเซียเป็นอะไรไปเนี่ยชี้เป็นชี้ตายจีนได้เลยนะครับในทางภูมิศาสตร์เราเรียกว่ามาลากา dilemma นะครับหรือว่าปมช่องแคบมาลากาของจีนคือจีนเนี่ยเขารู้ตัวดีว่าเขามีจุดอ่อนสำคัญตรงนี้นะครับ ถ้าวันดีคืนดีเนี่ยเกิดความขัดแย้งรุนแรงตรงช่องแคบมาลากาเนี่ยถูกปิดล้อมโดยอเมริกาไปเมื่อไหร่เนี่ยนะครับจบเลยฮะเศรษฐกิจจีนเนี่ยต้องหยุดชะงักทันทีครับเหมือนกับโดนอุดหลอดลมยังไงอย่างนั้นนะครับเพราะจีนต้องหายใจผ่านช่องแคบตรงนี้ตลอดเวลาถูกไหมครับถ้าใครมาบีบช่องแคบตรงนี้ก็เหมือนบีบคอฮะจีนเองเนี่ยก็จะขาดอากาศหายใจได้เลยครับส่วนมาเลเซียเนี่ยก็เปรียบเสมือนเจ้าของโรงพยาบาลนะครับที่หลอดลมตรงนี้ตั้งอยู่ครับทั้งจีนกับอเมริกาก็เลยต้องทำดีด้วยนั่นเองก็คือไม่อยากมีปัญหากับใครนะครับจีนเองก็อยากจะมั่นใจว่าเส้นทางนี้ปลอดภัยเสมอนะส่วนอเมริกาก็ต้องการมองว่านี่นะต้องรักษาดุลอำนาจต้องรับประกันเสรีภาพในการเดินเรือของเพื่อนๆพันธมิตรอย่างเช่นตัวญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ที่พึ่งพาเส้นทางนี้เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับว่าแค่เส้นทางตรงนี้ท่องเดียวเลยนะครับมาเลเซียเนี่ยก็กุมไพ่ไว้เหนือกว่าใครทั้งปวงแล้วต่อไปมาถึงเสาหลักโลกที่สองนะครับนั่นก็คือสำคัญมากสถานะแห่งการเป็นเจ้าแห่งการประกอบชิปนะครับในโลกของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยต้องบอกว่ามันมีกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อนมากๆนะครับถ้าเปรียบการออกแบบชิปเหมือนกับการเขียนแบบแปลนบ้านนะครับการผลิตแผ่นเวเฟอร์เนี่ยนะก็คือการสร้างโครงบ้านนะครับคือมาเลเซียเนี่ยครับก็คือผู้รับเหมาตกแต่งมือทองเลยก็ว่าได้มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราเรียกว่า assembly นะครับ testing แล้วก็ packaging ครับหรือว่า เอ ที พี นั่นเองเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับสำคัญที่จะทำให้ชิปเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วก็ส่งออกไปได้รู้ไหมครับว่ามาเลเซียเนี่ยเก่งเรื่องนี้ขนาดไหนเขาเนี่ยครอบครองส่วนแบ่งของตลาดด้านนี้นะครับถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับและเป็นผู้ส่งออกเซมิคอนดักเตอร์อันดับ หก ของโลกและมีความเชี่ยวชาญนะครับที่สะสมตรงนี้มามากกว่า ห้าสิบ ปีครับที่ทำให้สภาวะด้านสงครามเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมาเลเซียกลายเป็นแหล่งพักพิงที่สมบูรณ์แบบมากๆเรียกได้ว่าบริษัททั้งอเมริกันยุโรปนะครับแห่กันมาลงทุนมหาศาลเพื่อย้ายฐานการผลิตออกจากจีนนะครับอย่างเช่น Intel นะประกาศการลงทุนไปกว่า เจ็ด billion ดอลลาร์นะครับไมครอนก็มาครับยักษ์จากยุโรปเองก็มาอีก สองพัน ล้านยูโรครับโดยเฉพาะที่รัฐปีนังที่เดียวเลยนะครับในปี สองพันสามสิบ เนี่ยนะเขาได้รับการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยมากกว่าที่เคยได้ตลอดช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบ ด้วยซ้ำครับก็คือช่วง สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยเกือบสิบกว่าปีนี่นะครับรวมกันยังไม่เท่าเลยฮะแต่ความฉลาดของทางมาเลเซียอยู่ตรงนี้ครับคือเขาเนี่ยไม่ได้แค่หลบภัยตะวันตกนะครับแต่เป็นทางออกของบริษัทจีนด้วยครับตอนนี้บริษัทเทคโนโลยีนะครับกำลังโดนกำแพงภาษีอเมริกาเล่นงานถูกไหมครับแล้วก็ย้ายฐานออกไปเนี่ยแล้วมาประกอบสุดท้ายที่มาเลเซียแทนครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงตราประทับ Made in China นะครับแล้วก็ส่งออกไปยังอเมริกาโดยตรงโดยที่ไม่ต้องโดนเรื่องของภาษีต้องบอกว่านี่มันน่าทึ่งมากนะครับมาเลเซียเนี่ยกลายเป็นคนสำคัญทั้งสองฝ่ายในสงครามเดียวกันฝั่งหนึ่งก็ต้องการเขานะครับเพื่อหนีจากจีนครับอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องการเขาเนี่ยเพื่อเข้าถึงตลาดอเมริกาด้วยไม่ตัวมาเลเซียเองเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ว่าได้ตอนนี้นะครับทั้งบริษัทอเมริกาที่หนีมาจากจีนนะครับแล้วก็บริษัทจีนที่อยากต้องการขายของให้กับอเมริกาเนี่ยก็ต้องมาออกันที่มาเลเซียตรงนี้ต้องมารุมจ้างผู้รับเหมาคนนี้คนเดียวนะครับโอ้โหค่าตัวจะพุ่งขนาดไหนครับและนั่นเนี่ยนำมาซึ่งเสาต้นสุดท้ายนะครับนั่นคือนักการทูตตัวยงนโยบายต่างประเทศของมาเลเซียนะครับภายใต้คุณนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมนะครับเรียกว่าชัดเจนมากๆเขาเรียกว่าเป็น active neutrality หรือว่าความเป็นกลางเชิงรุกนะครับคือไม่ใช่อยู่นิ่งๆเฉยๆนะแต่เป็นการวิ่งเข้าหาทุกฝ่ายครับเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองมาเลเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกผู้ก่อตั้งกรอบความร่วมมือเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกนะครับหรือว่า ไอ พี อี เอฟ ครับตรงนี้นำทีมโดยอเมริกานะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมาเลเซียเนี่ยก็เพิ่งยื่นใบสมัครเข้ากลุ่ม บริกส์ ครับที่นำโดยจีนกับทางรัสเซียแถมจีนจะเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของทางมาเลเซียนะครับอันดับหนึ่งนะสิบห้าปีติดต่อกันแล้วด้วยการทูตแบบนี้เนี่ยมันจะ สำเร็จไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีอำนาจการต่อรองที่แท้จริงจากสองเสาแรกที่ผมเล่าไปข้างต้นนะฮะเพราะว่าอเมริกากับจีนเนี่ยก็ต้องการสิ่งที่มาเลเซียมีครับทั้งช่องแคบมะละกาอุตสาหกรรมชิปนะครับทำให้ทั้งสองมหาอำนาจเนี่ยจะต้องยอมรับและเคารพความเป็นกลางของทางมาเลเซียครับก็คือเปิดโอกาสให้มาเลเซียสามารถที่จะดึงดูดการลงทุนแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่เลยโดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องเลือกข้างนะครับแล้วก็ไม่ต้องผูกมัดตัวเองกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งการของมาเลเซียตัวนี้เนี่ยก็เป็นเสมือนคนกลางนะทั้งในการซื้อขายที่ดินแปลงใหญ่นะครับฝั่งหนึ่งก็คืออเมริกาฝั่งนึงคือจีนทั้งสองฝั่งเนี่ยก็อยากได้ที่ดินแปลงนี้ใจจะขาดนะครับแต่คนกลางบอกว่าเอ้ยผมไม่ขายให้ใครนะแต่ผมจะให้ทั้งสองคนเนี่ยเช่าทำประโยชน์ได้แล้วถ้าใครเสนอดีกว่าเนี่ยก็ได้ใช้พื้นที่เยอะกว่าแบบนี้เนี่ยใครจะไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยนะครับคือเรื่องนี้นะครับสะท้อนได้เห็นภาพที่ใหญ่และก็ชัดเจนมากนะครับว่าคือในระบบโลกที่กำลังก่อตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยการเลือกข้างเนี่ยไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไปนะครับแต่การสร้างความจำเป็นที่ขาดไม่ได้นะครับอันนี้คืออำนาจการต่อรองที่แท้จริงเป็นคนสวนและเล่นตัวตรงนี้เนี่ยเรียกว่าได้เปรียบกว่าการที่แบบไปเลือกข้างอย่างชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเราเห็นมาเยอะแล้วมาเลเซียนะครับได้เปลี่ยนสนามรบของมหาอำนาจเนี่ยให้กลายเป็นตลาดทองคำของตัวเองเลยครับด้วยการใช้จุดแข็งทางด้านยุทธศาสตร์นะครับใช้ความเชี่ยวชาญทางอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ความฉลาดทางการทูตครับและนี่คือตำราเล่มใหม่นะครับสำหรับประเทศขนาดกลางทั่วโลกที่ต้องการอยู่รอดแล้วก็รวยจากยุคที่ทั่วโลกแตกคอกันซึ่งอย่างอินเดียเองก็ใช้หน้าตาแบบนี้ในการที่จะแบ่งรับแบ่งสู้อินเดียรัสเซียจีนอเมริกาเหมือนกันนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุยกันถึงว่าอเมริกากับจีนเนี่ยต้องการมาเลเซียจะจะขาดครับข้อแรกคือทำเลที่เป็นคอขวดตรงช่องแคบมะละกาเป็นเส้นเลือดใหญ่ของทั้งคู่นะครับถ้าปิดไปเนี่ยนะครับเหมือนอุดลมหายใจทั้งคู่เลยนะครับข้อสองคือเจ้าแห่งอุตสาหกรรมชิปครับหัวใจสำคัญของสงครามเทคโนโลยีเลยทีเดียวการประกอบการทำ packaging เนี่ยนะที่มาเลเซียก็ถือกินสัดส่วนถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้นะครับนั้นทุกคนเนี่ยก็ต้องมาประกอบและขายที่นี่เพราะว่าหลีกเลี่ยงเรื่องของภาษีด้วยและข้อสามครับเป็นการทูตแบบไม่เลือกข้างครับมาเลเซียสามารถตักตวงผลประโยชน์จากทั้งสองฝั่งได้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องเข้าข้างฝั่งใดเลยครับทั้งสามฝั่งทำให้มาเลเซียนะครับกลายเป็นคู่เล่นคนสำคัญนะครับของเกมนี้ฮะและเป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากว่าการไม่เลือกข้างเองเนี่ยก็ได้ประโยชน์สูงสุดเช่นเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครสนใจสัมมนาอสังหานะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงเป็นสัมมนาสดสองวันนะครับวันที่ สอง ยี่สิบสาม November แคปตอนนี้มา add มาที่ LINE at Kim Property Live สุดท้ายนี้ถือเรื่องกว่าก็ก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.